การปะทะที่ไร่ยาสูบ บ้านบึงชนังกลาง บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 58-59 วันที่ 20 ธันวาคม 2483 กองร้อยที่ 6 กองพันทหารราบที่ 2 นาวิกโยธิน ได้จัดกำลังหมู่ลาดตระเวนเข้าไปตรวจตราบริเวณไร่ยาสูบ หลักกิโลเมตรที่ 58-59 ซึ่งอยู่ถัดจากบ้านบึงชนังกลางที่ฝ่ายไทยครอบครองอยู่ บริเวณไร่ยาสูบนั้นเป็นภูมิประเทศโล่งแจ้ง ความสำคัญของไร่ยาสูบคือ เป็นพื้นที่เขตติดต่อชายแดน สามารถส่งหน่วยลาดตระเวนเข้าไปในดินแดนของอีกฝ่ายผ่านทางช่องทางนี้ได้ กำลังของฝ่ายไทยประกอบไปด้วย นาวิกโยธิน 20 นาย และตำรวจสนาม 10 นาย ฝ่ายไทยไม่ทราบว่าฝ่ายอินโดจีนฝรั่งเศสได้ส่งกำลังเข้ามาบริเวณไร่ยาสูบก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีกำลังพลประมาณ 40 นาย พร้อมด้วยปืนกลเบา 3 กระบอก หมู่ลาดตระเวนฝ่ายไทยเริ่มเคลื่อนที่จากถนนเลียบชายแดนเข้าหาไร่ยาสูบ เมื่อหน่วยคอยเหตุโผล่พ้นจากชายป่าก็ถูกยิงโดยยามคอยเหตุของข้าศึก ซึ่งซุ่มซ่อนอยู่บนต้นไม้ หน่วยคอยเหตุของฝ่ายไทยจึงหมอบลงและเข้าหาที่กำบัง เมื่อหมู่ลาดตระเวนได้ยินเสียงปืนจึงรีบเข้าสมทบและขยายแนวรบตามแนวชายป่า เมื่อข้าศึกสงบการยิง หมู่ลาดตระเวนจึงรุกออกจากแนวป่าเข้าสู่ที่กำบัง ซึ่งเป็นตอไม้และขอนไม้ในบริเวณไร่ยาสูบ ฝ่ายอินโดจีนฝรั่งเศสซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 200 เมตร เริ่มทำการระดมยิงใส่แนวฝ่ายไทย ฝ่ายไทยซึ่งประจำอยู่ที่บ้านบึงชนังกลางได้ยินเสียงการต่อสู้ จึงส่งกำลังเสริมประกอบด้วยทหารนาวิกโยธิน 2 หมู่ปืนกลเบา และตำรวจสนาม เคลื่อนที่เข้าระดมยิงข้าศึกจากทางด้านข้าง เมื่อถูกระดมยิงจากทั้งสองทาง ฝ่ายอินโดจีนจึงละทิ้งภูมิประเทศถอยหนีออกไป ผลการรบ ฝ่ายอินโดจีนเสียชีวิต 5 นาย บาดเจ็บ 7 นาย ศพทหารที่เสียชีวิตถูกฝังไว้ในป่าไม่ห่างจากบริเวณการต่อสู้ ฝ่ายไทยไม่ได้รับความเสียหาย ส่วนหลักฐานฝรั่งเศสกล่าวไว้ว่า วันที่ 23 ธันวาคม หน่วยของร้อยโทจาลัง ได้จู่โจมและสังหารทหารไทยประมาณ 20 นาย ที่ลาดตระเวนเข้ามาในพื้นที่เมืองไพลิน เขตกัมพูชา ข้อสังเกตจากการรบ ฝ่ายอินโดจีนฝรั่งเศสใช้กลยุทธ์การซุ่มยิง ตรงกับบันทึกของพลเอกประพันธ์ กุลพิจิตร สมัยเป็นนายพันตรี สังกัดกองพันทหารม้าที่ 4 ซึ่งกล่าวว่า ทหารญวน ทหารเขมร ทำหน้าที่ซุ่มซ่อนอยู่บนต้นไม้สูง เช่น ต้นหมาก และต้นมะพร้าว ยิงใส่หน่วยลาดตระเวนของไทยที่ไม่ได้ระวังภัยจากด้านบน ตามข้อสังเกตของพันเอกรองศาสตราจารย์ ดร.พีรพล สงนุ้ย ผู้อำนวยการกองวิชาประวัติศาสตร์ ส่วนการศึกษา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ว่าทั้งไทยและฝรั่งเศสต่างประเมินว่าตนเองสามารถทำลายฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่า ซึ่งการประเมินดังกล่าวมักสูงกว่าความเป็นจริง ตำรวจสนามซึ่งมีส่วนในการปะทะที่ไร่ยาสูบนั้น คาดว่าสังกัดกองตำรวจสนามจันทบุรีและตราด ซึ่งทำหน้าที่สนับสนุนกองพลจันทบุรีทั้งในช่วงแรกของการปะทะไปจนถึงช่วงการเจรจาหยุดยิงและส่งมอบดินแดน อย่างไรก็ตามกลับไม่มีการกล่าวถึงกองตำรวจสนามจันทบุรีและตราดในหนังสือประวัติการรบของทหารไทยในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นตำราอ้างอิงหลักของการศึกษา